เปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องการเมืองมาถึงวันนี้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ หก มีนาคมตรงกับวันมาฆบูชา ก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่ของคนไทยชาวพุทธนะคะ หลายพื้นที่ทั่วประเทศก็จัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะไปดูที่บริเวณลานคนเมืองประชาชนรวมทั้งคณะครูและนักเรียนจากหลายโรงเรียนนะคะเดินทางมาสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ เก้าสิบเก้า องค์ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลกันตั้งแต่ช่วงเช้า โดยในวันนี้ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชาจะมีกิจกรรมตลอดทั้งวัน เริ่มต้นด้วยการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ หกสิบหก รูป กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเด็กและเยาวชน การประกวดบรรยายธรรม การประกวดสุนทรพจน์ และกิจกรรมมีเทศมีทอล์กจนถึงช่วงค่ำก็จะมีพิธีเวียนเทียนที่วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร ใครที่อยู่ใกล้ๆเย็นค่ำนี้ก็แวะเวียนไปสักการะแล้วก็ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนกันได้นะคะ ส่วนที่จังหวัดสงขลานายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้เพื่อปลูกฝังให้พุทธศาสนิกชนเห็นความสำคัญและมีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนารวมทั้งปลูกฝังด้านจิตใจในการรักษาศีลและปฏิบัติธรรมโดยชาวสงขลาต่างสวมใส่ชุดสีขาวเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากค่ะทั้งกิจกรรมการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พิธีบวชเนกขัมมะสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม พิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนา และพิธีเวียนเทียน โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารจิตอาสาจากค่ายกรมหลวงสงขลานครินทร์ กองพันทหารราบที่ แปด กรมทหารที่ สาม กองพลนาวิกโยธิน อำเภอเมืองสงขลา คอยอำนวยความสะดวกค่ะ และปิดท้ายที่จังหวัดอ่างทอง พระครูสุตานุยุทธ เจ้าอาวาสวัดบ้านแก่ ตำบลศรีพราน อำเภอแสวงหา ก็จัดงานสืบสานประเพณีการเผาข้าวหลาม บริเวณลานข้างวัดบ้านแก่ถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องในวันมาฆบูชาจำนวน หนึ่งหมื่น กระบอก โดยมีชาวบ้านจากสองตำบลในพื้นที่สองอำเภอคือตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพธิ์ทอง กับตำบลศรีพรานอำเภอแสวงหาร่วมกันนำข้าวเหนียวไม้ไผ่ใบตองแห้งและไม้ฟืนมาเผาข้าวหลามเป็นการเชื่อมความสามัคคีของคนในแต่ละชุมชนที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต และยังถือเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับ ซึ่งข้าวหลามที่ได้จะนำไปทำบุญเลี้ยงพระในวันมาฆบูชาค่ะ